โอเคครับ เดี๋ยวสอนวิธีการชาร์จแบตนะครับ ก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับ เสียบข้างซ้าย แผงเสียบข้างขวานะครับ แล้วก็เวลาเสียบตัวเนี้ยนะครับ เอาด้านที่เป็นเงินเงินขึ้นนะครับนะด้านที่เป็นเงินเงินฝั่งนี้นะครับ ขึ้นแล้วก็เสียบเข้าไปเสียบได้พอดีเป๊ะ ตัวอะแดปเตอร์นะครับ เสียบเข้ากับบอร์ดฝั่งสีเหลืองนะครับ ทีนี้ตัวแบตนะครับ เสียบระวังดูให้ดีนะครับ มันจะเสียบได้แค่ฝั่งเดียวนะ เห็นไหมว่ามันมีแง่งตรงนี้อยู่ แล้วก็เราเสียบลงไป ให้ตรงกับช่อง สาม เอส นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเสียบข้างบนตรงนี้นะอีกก้อนหนึ่งเหมือนกันนะครับปึ๊บแล้วก็เสียบเข้าไป ทีนี้มาดูวิธีการตั้งบนเครื่องนะครับ เราไปที่ชาร์จนะครับ แล้วเลือกไปที่โปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งนะครับ ก็เลือกอันแรกก่อนนะครับ ที่สำคัญเนี่ยคือแบตเนี่ย LiPo นะครับ LiPo ที่สำคัญที่ต้องตั้งคือ current charge เอ้ย charge current นะครับ ตัวนี้แบตอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้นน่ะหนึ่งก้อนเนี่ยชาร์จที่ ศูนย์จุดสี่ แอมป์นะครับสองก้อนเอามาบวกกันนะครับ ก็กลายเป็น ศูนย์จุดเก้า ถ้า สาม ก้อนก็เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับนะสองก้อนเราที่อยู่ที่ หนึ่ง ศูนย์จุดเก้า แอมป์นะครับ แล้วก็ไปที่ชาร์จ แล้วกดโอเค แค่นี้เราเริ่มชาร์จแล้วครับ ถ้าเราเป็นสาม สามก้อนนะครับ เราก็จะชาร์จที่ตัวตรงนี้นะครับ charge current เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็ enter แล้วก็ชาร์จนะตัวนี้สามารถทำโหมด storage ได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราจะไม่ได้เล่นนานๆนะครับ เราต้องทำการเปลี่ยนโหมดให้มันเป็น storage นะครับ นี่ฮะ S T O charge นะครับ แล้วก็กดมันจะชาร์จให้แบตเหลือ สามจุดแปด โวลต์นะครับ นี่คือจากการรักษาแบตเอาไว้ไม่ให้มันบวมนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเช็คแบตได้นะครับ ก็คือไปที่ measure นะครับ กดโอเคหนึ่งทีนะครับ ก็จะเห็นว่าแบตแต่ละแต่ละเซลล์เนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กี่กี่เปอร์เซ็นต์ โอเค แค่นี้ครับ ขอบคุณนะครับ